ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 14 เพิ่นกาได้ติดตามความคืบหน้าโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร เพื่ออุปโภคบริโภค แก้มลิงบ่อโจโก้นะครับพร้อมระบบส่งน้ำที่จังหวัดยโสธรครับ นายทัศพันธ์ พงเพตานะครับผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 14 พร้อมคณะเพิ่นก็ลงพื้นที่นะครับติดตามความคืบหน้าโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบ่อโจโก้พร้อมระบบส่งน้ำนะครับที่บ้านศรีฐานตำบลศรีฐานอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรหลังจากที่ได้รับงบประมาณในการก่อสร้างรวมแล้วอยู่ที่50 ล้านบาทนะครับเพื่อเป็นการพัฒนาแหล่งกักเก็บน้ำต้นทุนนะครับสำหรับพื้นที่เพาะปลูกในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่นั่นเองนะครับ สำหรับผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับตรวจเขตตรวจราชการที่ 14 เพิ่นก็ได้กล่าวในงานนี้นะครับว่าเนื่องจากจังหวัดยโสธรเป็นจังหวัดที่มีประชากรส่วนใหญ่นะครับทำการเกษตรเมื่อถึงหน้าแล้งบริเวณพื้นที่หม่องนี้กสิบ่มีน้ำทำการเกษตรนั่นเองนะครับพร้อมทั้งน้ำอุปโภคบริโภคนี่กสิบ่มีน้ำและช่วงหน้าฝนนะครับกสิเกิดน้ำท่วมนั่นเองทั้งนี้นะครับก็เพื่อเป็นการพัฒนาแหล่งน้ำซอยเหลือ ประชาชนและเกษตรกรในพื้นที่นะครับให้มีน้ำอุปโภคบริโภค และทำการเกษตรนะครับซึ่งหลังจากดำเนินการแล้วเสร็จนะครับก็สามารถกักเก็บน้ำได้อยู่ที่ 1.50 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับคาดว่าจะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในการเก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งอย่างมีประสิทธิภาพอย่างสูงสุดนั่นเองครับสำหรับการลงพื้นที่ในเทื่อนี้นะฮะก็เพื่อเป็นการตรวจติดตามสอดส่องและดูแลการดำเนินโครงการทั้งในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับความคืบหน้าของการดำเนินโครงการรวมถึงผลประโยชน์ที่ประชาชนสิได้รับนั่นเองนะครับและเพิ่นก็ได้กำชับนะครับให้เร่งดำเนินการให้เป็นไปตามแผนเร่งรัดให้จัดทำป้ายโครงการนะครับพร้อมทั้งการบริหารจัดการโครงการหลังเสร็จสิ้นโครงการนั่นเองนะครับรวมทั้งให้มองนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็สิมีการปรึกษาหารือกันระหว่างชุมชนกับหน่วยงานที่รับผิดชอบนั่นเองจากนั้นนะครับ เป็นประธาน ประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดยโสธรนะครับครั้งที่ 1/2566 กระทั่งนี้ก็เพื่อติดตามผลการสอดส่องแผนงานโครงการนะครับพร้อมทั้งรับทราบ รายงานปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานของคณะกรรมการและพิจารณาแต่งตั้งรองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดยโสธรแทนตำแหน่งที่ว่างเพื่อเป็นไปและรักการบริหาร จัดการบ้านเมืองที่ดีต่อไปนั่นเองครับ